การข่มดวงทำให้ดวงตกดวงแย่ ขายของไม่ดีคนมองไม่เห็นหรือไม่เนี่ยมีความเชื่อที่ว่าเปิดร้านค้าแล้วไหว้กลางแจ้งเป็นการเรียกสัมภเวสีทำให้ขายของไม่ดีจริงไหม มีลูกศิษย์อาจารย์ถามมาเยอะมาก บางกระแสบอกว่าเวลาเราเปิดร้านค้าแล้วเนี่ยเราไหว้เจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ต้องมีอีกชุดหนึ่งวางกับพื้นเพื่อไหว้อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่บริเวณนั้นให้เรียกลูกค้า เป็นความเชื่อที่อาจารย์ก็มองว่ามันก็มีส่วนเหมือนกัน อาจารย์จะแนะนำให้ไหว้เจ้าที่ เป็นการเปิดที่เปิดทางเปิดโชคเปิดลาภอาจารย์จะไม่แนะนำลูกศิษย์ให้ไหว้กับพื้น หรือไหว้สัมภเวสีข้างนอก เพราะว่าการที่เราจะไหว้สัมภเวสีเนี่ยเราไม่ควรไหว้ในแอเรียพื้นที่บ้านหรือพื้นที่ร้านค้าของเรา การที่เราอะไหว้หน้าร้าน แล้วเราไหว้สัมภเวสี แทนที่เขาเนี่ยจะไปอยู่ในที่อาถรรพ์มันจะมาอยู่ที่หน้าบ้านเรา อาจารย์มองว่าอันเนี้ยไม่เกิดประโยชน์ พลังงานที่เป็นมงคลจะดึงสิ่งที่เป็นมงคลเข้าหาตัว พลังงานบางประเภทไม่ได้เป็นพลังงานที่เป็นมงคล เป็นพลังงานที่ไม่ใช่สุคติ ถ้าหากว่าเขาเป็นสุคติเขาคงจะไม่เป็นสัมภเวสีถูกไหม ถ้าเราไหว้เป็นเทศกาลเป็นการทำบุญใหญ่ แม้กระทั่งเป็นเทศกาลเนี่ยเขายังไม่ไหว้หน้าบ้านเลย บางที่เนี่ยนะคะ เขาไปไหว้ไกลๆ ไปไหว้ทางสามแพร่งแบ่งของไปวางเยื้องๆบ้านด้วยซ้ำถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงค่ะ